สบายดี อ้ายน้องสุผู้สุคน ทั้งชาวฮั้วชาวสวน แล้วก็บ่แม่นชาวฮั้วชาวสวนยางเนาะ มาเว้าถึงการพ่นนะครับ น้ำหมักสูตร 2 อาจารย์ต้น ผมนี่จะพ่นรอบต้นนะครับ รอบโคน สูงก็พอประมาณครับ เมตร 2 เมตรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่ารอบต้นนี่ผมต้องเน้นอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะเหง้านะครับ เหง้า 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 ผมจะเน้นเหง้า เพราะว่าฮากฝอยมันหลายในนี่นะครับ อันนี้สำหรับวิธีการพ่นของผมเด้อนะครับ พี่น้องก็ไปปรับใส่เอานะครับ กับต้นยางเจ้าของนะครับ ว่าเราจะดูแลยังไง เราสิเฮ็ดจั่งใดมันจั่งให้สิดูดซึมดีนะครับ ก็คิดเอานะครับ ว่ารากของเฮาอยู่ น่าจะอยู่ตรงไหนแน่ เปลือกนำนะครับ ลำต้นนี่คือทางเปลือกนะครับ ทางเปลือก ให้เทิงทางเปลือก ให้เทิงทางราก ว่าง่ายซะเนาะ วิธีการพ่นของผู้ข้าได้นี่นะครับ ให้มันได้สัมผัสทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน อันนี้วิธีการของผู้ข้าเด้อ ส่วนของคนอื่นก็แล้วแต่สิไปประยุกต์ใส่เอาก็แล้วแต่ท่านตามสบาย แต่ว่าอันนี้เว้าถึงของผู้ข้าเอง ผู้ข้าเฮ็ดแนวนี้ ในการพ่นเนาะ แต่ละเที่ยว แต่ละเที่ยว ก็สิเน้นเหง้านะครับ เน้นเหง้า เน้นโคนมันนี่แหละ ทาก็ได้นะครับ ทาก็ได้ แต่ <coughs> ผมนี่พ่นดีกว่าครับ สำหรับผมเนี่ย มันได้หลายๆ อย่างเนาะ ได้พ่นเหง้ามันนำนะครับ ผมว่าฮากมันได้ดูดซึมนำก็ สำหรับผมนะครับ ก็แล้วแต่พี่น้องเกษตรกรถนัดแบบใดนะครับ แบบทาก็ทาได้นะครับ แต่ผมนี่ถนัดพ่นนะครับ ชอบพายเป้ มักพายเป้ ว่าง่ายซะ สีมันสดใสดีนะครับ มันได้รับน้ำหมักเข้าไปเนาะ สีลำต้นมันก็สดใสนะครับ ได้อาหารคือว่าแหละ ส่ำคนเฮาเนาะ คนเฮาได้อาหารเสริมเข้าไปก็ ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง คันซั่นเขามาสิเฮ็ดมาเนาะ พวกยาบำรุงโน่นนี่นั่นนะครับ บำรุงผิวก็ยังมียากินยาฉีดพร้อมหมดเด้ครับพี่น้อง คนก็ได้ ต้นไม้มันก็คล้ายๆ กันครับ อันนี้น้ำหมักสูตร 2 อาจารย์ต้นนี่มันก็ซอยในเรื่องที่ผมบอกไปแล้วครับ สร้างเปลือกนะครับ สร้างฮาก สร้างยอด ถอดยอดนะครับ นะพี่น้องนะ เข้าใจตามกันครับผม